สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไมค์ พิรัชต์อดใจไม่ไหวโผล่กลางไอจีชาวเน็ตหลังวิจารณ์ศรรามติ๊กแต่กลับคล้ายเรื่องตัวเองจากกรณีดราม่าเดือดวงการบันเทิงไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุลและอดีตคนรักของซาร่าคาซิงกินีที่ได้ออกมาแฉกันไปแฉกันมาจนทำเอาวงการบันเทิงร้อนฉ่าขาเผือกต้องตามขุดตามล้วงหลักฐานลับที่สาดกันไปสาดกันมาชนิดที่ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังไมค์ พิรัชต์ได้เข้าไปกดไลค์กลางอินสตาแกรมหลังเจ้าตัวได้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของหนุ่มศรรามและติ๊กบิ๊กบราเธอร์โดยเจ้าของโพสต์ดังกล่าวได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าให้เงินเดือนละ สามหมื่น เยอะมากนะอยู่บ้านสามีก็จ่ายหมดเหนื่อยเลี้ยงลูกก็เป็นความสุขได้นะเอาเงินไปทำอะไรเป็นแสนๆซื้อบ้านให้ลูกได้เลยจริงๆนั่นแหละอีกทั้งชาวเน็ตยังได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเราไปคอมเมนต์เรื่องศรรามก่อนข่าวไมค์จะออกไมค์มากดไลค์คอมเมนต์เราเราก็แอบกรี๊ดนะแต่พอหลังจากนั้นข่าวไมค์ก็ออกมาเราสงสารไมค์มากๆเลยที่เราคอมเมนต์คือนอกจากจะหมายถึงศรรามแล้วยังตรงกับชีวิตไมค์อีกไม่งั้นเขาคงไม่กดถูกใจเม้นเราขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ